สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ เบิ่งอ้อย มาสิพาเบิ่งอ้อยมื้อนี้ ตรวจสอบอ้อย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 ที่ปลูกไว้ บ่ธรรมดาปลูกไว้บ่ธรรมดาสิขยายได้เป็นไร่ๆพุ่นละไปนี่ ขยายไปเป็นไร่ๆพุ่นละท่านผู้ชมมีต้อนรับใหญ่ๆยาวไปพุ่นเลยพุ่นยาวไปพุ่นเลย พุ่นนะ จะพาดูอ้อยนะคะ ดูพืชผสมผสานอยู่ในสวนนี่แหละจะพาดูอ้อยจ้าท่านผู้ชมจ้าอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์กับศรีสำโรงจ้า อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ศรีสำโรงปลูกไว้เพื่อสิขยายพันธุ์เพื่อจะคั้นน้ำกินเนาะจ้าบ่ขายก็เอาไว้กินท่านผู้ชมมีแขกมีอะไร มาสิเขาก็เอา คั้นไว้ให้ เพื่อนเพื่อน มีเครื่องคั้นน้ำจากอันคั้นอ้อยจากอันเอาไว้กินโอ้ยชอบชอบชอบท่านผู้ชมจ้า แตนที่ตอดข่อยนี่นี่แตน นี่แตนอยู่โซลาร์เซลล์เวลาเวลานั้นมันก็ไป ไล่แต่ก็บ่ออกอยู่กับสายไฟเลยนะเนี่ย หางบักไงเลยแตนตอดตลอดเลย แตนตอดข่อยตลอดเลยท่านผู้ชมเอ้ยดีนะช่วงนี้ฝนตกดูบ่ได้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์สองหางสามหางว้ายสี่หาง อุ้ยนี่หางหนึ่ง นี่หางหนึ่งล่างล่างหางหนึ่งสามหางมีแต่หางใหญ่ๆเอ้ยจักสิไล่เพิ่นไปใส่เด้อบัดที่นี่ ตาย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  จบข่าวเลยบัดที่นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยว ท่านผู้ชมบักชิดาข่อยกับ อันนี้ไปละ อ้อยข่อยก็สิเริ่ม ปีหน้าสิได้ตัดแล้วเด้ออ้อยนี่ ตัดปลูกทางอื่นเอ้ยมิม เห็นมิมบ่ นี่ มิมอ่ะมิมอ่ะมิม เห็นไหมคะ ผึ้งรังผึ้งรังผึ้ง รังผึ้ง แล้วมาดูลำไยที่ปลูกไว้ทุเรียน นี่ฝรั่งฝรั่งฝรั่งไม่ได้ห่อ ฝรั่งไม่ได้ห่อเยอะ หลายหลายหลายแต่ว่าไม่ยังไม่ได้ห่อ เดี๋ยวค่อยมาห่อนี่ ต้นทุเรียน ทุเรียนท่านผู้ชม ฝรั่งน้ำท่วมไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไร ต้นอ้อยที่ปลูกไว้ ฝรั่ง ข่อยโอ้ย ที่แม่นข่อยบ่มีเวลาห่อ ตีดากห่อจักมือก็บ่ได้ตีดากห่อเน่าเบิดเลย ฮะไปนั่นไปนี่มิจะเวลาไปธุระทุกกังทุเรียนค่อยต่อยอดแล้วท่านผู้ชม นี่ น้ำมะพร้าวทั้งทุเรียนปลูกไว้ ทุเรียนเกษตรไหมาไม่กล้วยไงแล้ว กล้วยใหญ่แล้วจ้ากล้วยใหญ่แล้ว กล้วยจะสุกแล้วนี่ระวังแตนนะแตนจะตอดค่อยนะคะอุ้ย กล้วยต้องมาตัดแล้วนี่แตกแล้วนี่ กล้วยพอตัดแล้ว เห็นบ่ กล้วย กล้วยหอมทอง มันแตกอ่ะนี่ ให้เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาตัดเอาก่อน มันมันมันพอตัดแล้วท่านผู้ชมจ๋า ลำไยค่อยต่อทุเรียนค่อยต่อยอดแล้วท่านผู้ชม ปลูกไว้ผสมกับอัน ต้นอัน มักซิดานี่ล่ะ เดี๋ยว เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แล้วแล้วข่อยก็สิมั่น ลุยกับสวนเต็มที่ก่อน นี่ทุเรียนอันนึง นี่ข่อยปลูกไว้กับม่อนป่าไว้นี่แหละ นี่เห็นปะ ทุเรียนมาตายมันชอบหมอนป่าอย่างสิละบ่ต้องให้มันบ่ให้มันแปลนดอก เดี๋ยวค่อยมาตัดหญ้ามันเอง เดี๋ยวมาตัดนี่อีกต้นนึง แต่อย่าแฉะมากนะมันตาย นี่อีกต้นหนึ่งท่านผู้ชมปลูกไว้เป็นเดือนแล้ว แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ทั้งหมดเก้าต้น เกษตรให้มาจ้ะนี่ เก้าต้นบ่ทันตายจากต้นดอก อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ นี่ ยังยังยัง ยังอยู่รอดอยู่ นะ อ้อยคอยนี่ อ้อยคอยจะขึ้น อันนี้มันจะเริ่มเริ่มไปขยายแล้ว ปลูกได้กี่เดือนเอ๊ะนี่อ้อย ซื้อมาก็เพิ่น แค่หกร้อยบาทพุ่นนะอ้อยข่อย แบบยางงามเลยยาวไปพุ่นเลยท่านผู้ชม ยาวไปพุ่นเลย ป้าค้าข่อยป้านี่ก็ โอ้ยพระเจ้าจอดยอดมากเดี๋ยวค่อยมาทำ ค่อยมีธุระหลายอยู่ เนี่ยอ้อยก็งามเอางามเอาสิได้มาสางใบมันออกอยู่ตัว ท่านผู้ชมจ๋านี่เด้ตะไคร่อ่ะว่าจะเอาตะไคร่ไปส่งเพิ่นอยู่เหลือแค่นี้ล่ะ เหลือตะไคร่ล็อตนี้ก็เหลือแค่นี้ละนี่ เสียไปส่งอยู่เพราะว่าล้ำไงแล้ว เดี๋ยวกลับมาจากไปกรุงเทพอีกวันไป เฮ็ดผ้าป่าซอยเพิ่นท่านผู้ชมเอ้ยเฮ็ดผ้าถิน หายอดกฐินซอยเพิ่นอยู่แล้วก็แล่นธุระเจ้าของอุ้ยอ้อยข่อย ข่อยเว้าไปทั่วไปทีบเจ้าเจ้าก็ฟังให้ทันเด้อ ข่อยพาเว้าอีหยังก็คิดตามข่อยให้ทันรู้ยลำใหญ่บ่ของข่อย ท่านผู้ชมจ๋าลำใหญ่ไหมคะ อ้อยคั้นน้ำนะคะอ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำของข่อยที่พาท่านผู้ชมปลูกกันแหละ มัน พาท่านผู้ชมปลูกอะจำได้บ่ บักใหญ่บักโตซื้อมาหกร้อยขายได้เป็นเท่าไหร่นี่จะว่า ขายได้หลายเติบอยู่เด้เอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้เป็นงานเป็นไรอยู่เด้ท่านผู้ชม สิปลูกเป็นงานเป็นไรอยู่ดอกคุณน่ะลำบักใหญ่บักโตเลย เฮีย เฮ้อ อือลำหนึ่งลำหนึ่ง ลำใหญ่คักเนาะเห็นบ่ ลำใหญ่บ่ท่านผู้ชม กำบ่หุ่มอ่ะคอยลองกำดู กำพอดี กำบักไงเลยสี่เลยท่านผู้ชมทั้งสี่เลย อันนี้ก็ พอดีพอดี หมูน้อยก็มี แต่ว่าหางมันมันก็ดีอ่ะที่ว่าเขาปลูกเขาไม่ได้ใส่อย่างเลยจากยางเลย อ๋อมันสูงจากเม็ดนี่มันสูงอย่างคักเลย สูงอย่างคักเลยนะคะขอบอกขอบอกกล้วยก็ได้กินแล้วทุกอย่างได้กินแล้ว ป่าค่อยจากป่าที่ ค่อยปลูกขึ้นมาโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจมากมายดอก ไม่ได้อันไห่ตะน้ำมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ที่ได้มาดึงอันดึงต้นล้ำมันสิล่ะ เดี๋ยวเขาจะไปขยายอยู่ ตัดออกแล้วขยาย อาจจะขยายอยู่มองนี่ล่ะบ้านได้ไปใส่ขยายทั้ง ทั้งในนี่ล่ะล้อ บ้านได้ถมบ้านได้หยังก็ได้ ขยายไว้นี่ใกล้ๆนี่ล่ะที่ไปให้น้ำเพิ่น หรือว่าขยายอยู่สวนพุ่นละตัดออกไปขยายเองเฮ็ดเอง เออเองมันมีหลายอย่างแล้วผสมผสานไว้แล้วก็คั้นน้ำขยายถ้าเขาปลูกหลายเติบแล้วเขาก็ส่งโรงงานก็ได้แต่ว่า แต่ว่าเขาก็ปลูกไว้ก่อนเอาพันธุ์มันไปก่อนอุ้ย พาเบิ่งกันหลายอย่างในสวน ตะไคร่นี่ มันมันมัน มันต้องขุดแล้วเหลืออยู่ประมาณโอ้ตอตอ ตอมากินน้ำหวานตอดข่อยซะเนาะ หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนตอตอตอ นี่น่ากลัวน่ากลัวนะ หนีเพิ่นก่อนเพิ่นเพิ่นที่ว่าข่อยเกาะอันนี้เพิ่นว่าหนีก่อนนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเจ้านะ อันนี้ควาย ควายเพิ่นเข้ามากินข่อยหล่อนเบิดควายอีหลอด ควายอีหลอดต่อต่อ แต่ว่าหมูใหญ่ๆมันหลายอยู่ ไอ้หลอดต่อต่อเอาควายข่อยมากินของข่อยเบิดเลยเด้ท่านผู้ชมข่อยสิ จับอีหลอดต่อต่อก่อนจะเคลียร์อยู่ เนี่ยต้นกล้วยข่อยมันก็ล่มตัว พูดน่ะมันค้านของข่อยหักเบิดข่อยสิ จัดการอีหลอดต่อต่อก่อน นี่มะพร้าวข่อยก็ปลูกไว้เบิดเลย น้ำท่วมตะลิ่ง เฮ้ย น้ำข่อยไหลลงหนอง ถ้าน้ำบ่ไหลลงหนองนี่ ท่วมเลยแหละท่วมเลยนะท่านผู้ชมปลูกมะพร้าวไว้เบิดเลย ริมฝั่งตอนนั้นนะ ความลึกของสระตรงนี้ของแม่ปอปลาประมาณสี่เมตรครึ่ง โอ้ย มะพร้าวเขาหายไปใส่ เฮ้ยมะพร้าวน้ำท่วมมึงคอยนี่ คือ น้ำท่วม นี่ น้ำท่วมมันเป็นหยังดอกมั้งนี่ มันไหลออกจากพุ่นอยู่พุ่นเด้ ไหลออกจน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 อยู่พุ่นอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาถางหญ้ามัน สำหรับหญ้าไม่ต้องตื่นหญ้าไม่ต้องตื่นเดี๋ยวไปดูน้ำที่มันไหลออกสิ ที่ตรงนี้ที่บ้านเนี่ยที่ติดบ้านนี่เจ็ดไร่ท่านผู้ชมรวมกับพื้นที่บ้านน้ำ เจ็ดไร่นี่ปลูกผลไม้เบิด ปลูกข่าตะไคร้ บักบักบักอืมบักพร้าวก็เสียมายัดไว้นี่อีกอยู่ อืมเดี๋ยว จัดการมันอีกโอ้ย ควายยังเข้ามาอีกอยู่เด้นี่หลอดเลย ยังเอาควายมาเข้ามาหาของข้าอีกเหรอเนี่ย เอา โอ้ย ใครมาวางมะพร้าวไว้นี่พ่อยายจ่องเอ้ย ค่อยต้องบอกพร้าวไปปลูกอีกก่อน มาวางซ่อนไว้แล้วจนว่าลืมท่านผู้ชม ต้องมันตกหักแล้ว นี่ ว่าแล้วตัวพญายฮานี่ ก็ต้องเอาไปปลูกก่อน เอาจนว่ามันอันนี้ เอาจนว่ามันออกหักติดเลยเราลืมมอง อ๋อปลูกซอยกันเราลืมมองพญายฮานี่ สามต้นพอนะ เดี๋ยวไปเอาอันบักจกมาขุดปลูกต่ออีกก่อน ท่านผู้ชม อ่านี่ไปปลูกไว้เบิดแล้ว สามต้นเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม ปลูกแล้วสามต้นเมื่อกี้เพิ่นหลงไว้ พากันหลงไว้
ชมสวนหลังบ้านเสร็จแล้วก็มาชมสวน ห่างจากบ้านแม่ปอปาห้าร้อยเมตรจ้าสวนนี้อยู่เกือบสี่สิบไร่ท่านผู้ชมจ้า สี่สิบไร่ก็ปลูกของผสมผสานแต่ ข้างๆคลองข้างๆสระน้ำแม่ปอปาก็ปลูกมะพร้าวหนึ่งร้อยต้นกล้วยสามร้อยต้นแต่มะพร้าวแม่ปอปาปลูกไว้ ประมาณสองเดือนมะพร้าวหายเกือบสิบต้นท่านผู้ชมใครบ้าง จะยอมรับแม่ปอปาจะให้อีกร้อยต้นจะยอมรับว่าเอาของแม่ปอปาไปจ้า